ไลฟ์มาแล้วไลฟ์มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ช่อง Super White Spice Roti วันนี้พินมาให้ชมหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ยังไม่ได้ขายสินค้าออนไลน์นะคะ แต่ว่ามาให้ชมเสื้อผ้าที่พินใส่วันนี้ก่อนนะคะ วันนี้พินใส่เป็นอีกหนึ่งสไตล์นะคะ เสื้อผ้าที่ที่คนอินเดียเขาใส่กันนะคะ ก็จะเป็นแบบใส่แบบชีวิตประจำวันอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่า Indian suit นะคะทุกคน ได้ยินพินไหมคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าคอมเมนต์มาหรือยังนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเนาะ ได้ยินพินนะคะทุกคน คุณชนันชลันดานะคะ คนแรกเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ มาให้ชมเสื้อผ้าก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดชุดของอินเดียนะคะ แบบเป็นแบบปักลายนะคะ ทั้งตัวเลยค่ะทุกคน แล้วก็มากับผ้าดุปตา เป็นผ้าที่เรา อันนี้จะเป็นปักนะคะ ปักทั้งตัวนะคะ อันนี้ก็จะมีผ้าแบบเวลาเราไปวัดอ่ะ เราก็จะมีผ้าอย่างนี้ อ้าว อเล็กซ์มาด้วยเหรอ อเล็กซ์มาด้วย
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยสวัสดีครับ
How are you all?
I thought วันนี้พินคิดว่าอเล็กจะไม่มาซะอีก <laughs> สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ How are you all? Hello, fan club.
โอ้ยอเล็กมาเซอร์ไพรส์ ตอนแรกพินคิดว่าพินจะไลฟ์คนเดียวอ่ะ นี่ค่ะ พินก็เอาเสื้อผ้ามาให้ชมค่ะ เสื้อผ้าอินเดียนะคะ <laughs> อเล็ก อเล็กมาด้วยก็โอเค You can sit with me then <laughs>
Yes.
ได้ยินชัดอยู่เนาะ Where is your phone ป๊าป๊า
Oh, that's in the room.
I go get phone then you say สวัสดีแฟนคลับ
Yeah. Mm.
I see comment. Can you give me phone I need for seeing my live video and you go to my my page. And you turn on turn down the volume. See nothing you I might be video.
Alex, can you say anything to fan club?
Yeah, I'm just
สวัสดีสวัสดีทุกคนค่ะอเล็กมานั่งโชว์
<laughs> with you. Yeah.
วันนี้นะคะเราจะมาให้ดูเครื่องครัวของประเทศอินเดียค่ะ พินก็ ตอนแรกพินคิดว่าพินจะไลฟ์คนเดียวนะ สรุปอเล็กมาด้วยก็โอเคนะคะ You can see.
Yeah.
Alex, you tell fan club today where have you been?
Today we went to Red Fort, which is in Old Delhi, old time fort built by King Mughal Emperor. Yeah. Very nice place, tourist spot.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะ ของกรุงนิวเดลีนะคะ ก็คือ Red Fort นะคะ คนที่เคยมาอินเดียแล้วก็เคยมานิวเดลีแล้วบางคนอาจจะเคยมาแล้วเนาะเป็น Palace นะคะ เก่าแก่
Very big.
ที่แบบมีสีแดงอะ่ะ ตอนแรกพินเข้าใจว่าเขาไม่ได้แบบเป็นเป็นโบราณสถานที่ใหญ่มาก แต่จะบอกว่าวันนี้เราไปกันมานะคะ ก็เป็นวันที่เดินเยอะมากค่ะทุกคนแล้วแล้วเราพาน้องเอชชูไปด้วย we
Yes.
we also take Echu นะ so he has to carry Echu along the whole way and it's very far.
Yes, that's true.
The entrance from the palace is very far away, more than a kilometer.
Mhm. Yes, more than kilometer.
More than kilometers we have to walk into the entrance.
Yes.
ก็คือทางเข้าก็คือไกลมากค่ะทุกคน
Yes.
เราก็อุ้มน้องนะคะ แล้วก็ฝ่าผู้คนเข้าไป แต่ก็คือเข้าไปแล้วก็สวยงามนะคะ แล้วก็หายเหนื่อยด้านในมันเหมือนจะมีสวนมีอะไรที่แบบนั่งพักได้ แต่ว่าคนวันนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ให้ทุกคนรอติดตามคลิปของพวกเรานะคะ ก็คือ Red Fort นะคะ วันนี้เราก็ไปมากันค่ะ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆคนค่ะ พวกเราก็คิดถึงแฟนคลับเหมือนกัน
สวัสดีครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้ทั้งวันพินก็หายไปทำคลิปนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ดูคอมเมนต์เลย ยังไม่ได้ดูคอมเมนต์ ยังไม่ได้เอ่อทำวิดีโอใหม่ขึ้นมานะคะ แต่ว่าเราก็ไปแบบอัดคลิปกันมาประมาณ สองสาม คลิปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พินก็จะทำคลิปแล้วก็ให้ทุกคนรอติดตามวันพรุ่งนี้นะคะ รอดูว่าจะมีอะไรแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการทำอาหารอินเดียนะคะ วันนี้พินก็จะเอาเครื่องครัวมาให้ชมค่ะว่าเครื่องครัวมีอะไรบ้างนะคะ ที่เราใช้กันในการทำอาหารในอินเดีย วันนี้อเล็ก you show ตะหลิว You can show this to fan club.
Yes.
<laughs> อันนี้คือ
All the utensil for Krua
อันนี้คือสำหรับทำกับข้าวทุกคนตะหลิว
kitchen
อันนี้อย่าเพิ่งขำนะ
for
พินจะบอกว่าสิ่งเนี้ยมันคือตะหลิวที่พินใช้ในครัวของประเทศอินเดีย ซึ่งมันมีความแบบตรงมากค่ะทุกคนดูนะคะ มันมีความแบบตรงแล้วก็ทื่อๆ พินจะบอกว่าตอนพินใช้ใหม่ๆอ่ะ พินแบบขำมากเลยว่าแบบทำยังไงมันถึงจะทำอาหารแล้วแบบถนัดมือเรา มันแบบแข็งๆทื่อๆ แล้วก็ตรงๆแบบเนี้ย พิน
and for Ninag husband also.
อเล็กบอกเอาไว้ตีคุณสามีได้ถ้าออกนอกลู่นอกทางแหมมีการเล่นมุกกับแฟนคลับนะเดี๋ยวนี้
<laughs>
<laughs> อันเนี้ยคือวินจะบอกว่าตอนนี้ก็ใช้บ่อยมากนะคะ ก็เป็นตะหลิวหน้าตาประมาณนี้ทุกคน แล้วมันก็จะชอบทื่อๆตรงๆอย่างเงี้ยแต่แต่ตอนนี้ก็เริ่มใช้เป็นแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้มาอินเดียก็ขำๆเหมือนกันทำไมตะหลิวมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย เนี่ยแล้วอันเนี้ยก็จะเป็นแบบกลมๆอ่ะ
For fry,
ฟอกลมๆ
puri and all.
อ่าเอาไว้ใช้ฟรายพวกปูรี เวลาเราตักขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะแบบมีน้ำมันไหลออกมาเนาะมันก็โอเคอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะ อันนี้ก็จะเป็นตรงๆทื่อๆเหมือนกัน เนี่ยสะใภ้สะใภ้อินเดียที่มาอยู่อินเดียนะคะ
For vegetables.
ก็มักจะเห็นของประมาณนี้แรกๆก็จะเซอร์ไพรส์คนไทยที่มาอยู่อ่ะ แต่ใช้อยู่ๆไปคุณก็จะเคยชินกับของแบบนี้ พินมั่นใจ
This for serving rice.
<laughs>
Cow. <laughs>
Alex, you tell fan club what is this?
Oh, this is a very important thing for the kitchen. Pressure cooker for like cooking anything fast, like dal makhni, for boiling potatoes quickly, anything you want in a really quick. You ha- you can use this.
ทุก คน ใช่ทุกคนนะคะ อันนี้คือ pressure cooker หม้อหม้อแรงดันค่ะ ทุกบ้านของประเทศอินเดียจะต้องมีสิ่งนี้ เพราะว่ามันใช้สำหรับตุ๋นเนื้อต่างๆที่แบบมีความเหนียว เช่นเนื้อแพะเนื้อแกะ เนื้ออะไรก็ได้นะคะ เนื้อหมูก็ได้ถ้าเราใช้อ่ะจะประหยัดเวลามากๆ เพราะสมมุติว่าเราใส่ลงไปใช่ไหมมันก็จะมีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาตอนที่มันทำอาหารนะคะ
Mm.
มันจะมีความรู้สึกว่าเราใช้เวลาน้อยมาก เนื้อจะเปื่อยแล้วก็นุ่มไวนะคะ เราจะใช้เวลาประหยัดในการทำอาหาร แล้วก็ถ้าคุณทำสมมติหมูพะโล้นะ ถ้าใช้เครื่องเนี้ยคุ้มมากเลยแบบแป๊บเดียวประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ หมูก็เปื่อยนุ่มดีแล้วนะคะ ประเทศอินเดียเขาจะใช้กัน ซึ่งตอนนี้พินก็ขาดเครื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ เรียกว่า pressure cooker คือหม้อแรงดันนะคะก็ในเมืองไทยเราก็อาจจะมีเหมือนกัน แต่ว่าพินก็จะบอกว่ามันไม่ได้กว้างขวางไง มันไม่ได้ใช้กันกว้างขวางเนาะ แต่ที่เนี้ยมีทุกบ้านเลยค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้มาขายนะคะ อันนี้มาให้ดูเฉยๆ พินน่ะนึกนึกว่าเออเราอยู่ใกล้ชิดกับการทำอาหารนะควรจะเอาแบบมาให้แฟนคลับได้ชมค่ะ แล้วก็เวลาเราทานอาหารอินเดียใช่ไหม เราก็จะมีแบบเสิร์ฟในจานชามสวยๆนะ พินก็เอามาให้ดูส่วนหนึ่งวันนี้นะคะ
Okay.
อเล็ก you show แฟนคลับซิอันนี้คืออะไร
Uh, this is uh we serve dal makhani in this. Then we go Indian restaurant. It's like traditional way.
อันนี้เป็นของสำหรับเสิร์ฟพวกแกงถั่วต่างๆ
Looks nice. Yeah.
ของประเทศอินเดียนะคะทุกคน
Yeah.
พินก็ไปซื้อมาแล้วก็อยากเอามาให้ชมค่ะว่าว่าเขาใช้ยังไงก็จะเป็นแบบพวกแกงถั่วแกงอะไรต่างๆอ่ะเราก็จะใส่เสิร์ฟลงมาในในลักษณะประมาณนี้นะ เป็นหม้อแบบนี้นี่นะคะ
It's like bucket.
สวยงามนะ
<laughs>
เหมือนเหมือนเหมือนถังน้ำอ่ะแต่เป็นขนาดแบบเล็กๆค่ะทุกคน แล้วก็มีตะหลิวสวยๆแบบนี้มาด้วยนะคะ Alex, you can show another piece too.
Yeah.
<laughs> มันแพงไหมอ่ะ
This
มันแพงไหมแฟนคลับถามอ่ะ
no, not really
อันนี้ expensive or not?
very expensive. Just affordable and
คนไทยสามารถซื้อได้ค่ะ
looks nice.
มันไม่ถึงกับไม่ถึงกับถูกแต่มันไม่ได้ถึงกับแพงนะคะ มันก็ราคาโอเค
Yeah.
เพราะว่าคุณภาพมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของมันด้วยอย่างอันนี้ก็จะหนานะคะ หนามากๆเลยแล้วมันก็จะหนักพอสมควรเลยค่ะทุกคน มันแบบสำหรับใส่แกงอะไรต่างๆนะคะ ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
Mm.
แล้วก็มีมีแบบแบนๆอย่างนี้ก็มีค่ะ metal เป็นแบนๆเนี่ยค่ะสำหรับใส่ถ้วยแกงชามต่างๆ ของอาหารอินเดีย สวยงามนะคะทุกคนพินว่ามันสวยดีอ่ะพินอยากเอามาให้ชมอ่ะ แล้วก็มีรูปลักษณ์ประมาณนี้นะคะ
This is the big size, serving big size dish
อ๋อ
like curry,
อ่าเอาไว้ใส่ไว้ใส่
chicken curry, and I
แกงต่างๆแกงต่างๆของอินเดีย
yes,
อันนี้ก็จะมีหูจับแบบ
yeah,
เนี้ย
looks really traditional.
เป็นเป็นสไตล์แบบ traditional นะคือก็คือแบบ
Yeah,
ลักษณะเฉพาะของอาหารอินเดียส่วนมากเขาก็จะแบบเสิร์ฟในร้านอาหารก็จะเป็นแบบลักษณะประมาณเนี้ยพวกพวกชามพวกจานพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเซตเซตแล้วก็สวยงามแบบนี้เนาะส่วนมากก็จะมาแบบมีลักษณะเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยอินเดียสไตล์นะเอามาให้ชมกันนะคะหมดหรือยังหมดหรือยัง
yeah, yeah.
หมดแล้วมั้งวันนี้
<laughs> Yeah. Just uh, looks beautiful.
ช้อนเนาะ
<laughs> Sean.
เรามีหลายอัน เนี่ยแหละค่ะ หลังจากนี้นะ พินจะบอกว่าพินก็แบบใส่ใจรายละเอียดมากนะคะ อยากจะบอกว่าอยากจะทำอาหารอินเดียให้ทุกคนชม แล้วก็เลยแบบลองมองหาเพิ่มจริงๆที่บ้านเราก็พอมีอยู่นะ แต่ว่าพินก็อยากจะแบบเอามาให้แบบทุกคนชมเซตอาหารอินเดียของพินนะ รอติดตามนะคะ เดี๋ยวพินทำอาหารอินเดียก็จะเสิร์ฟมาในจานชามพวกนี้ จะได้แบบมีอรรถรสในการรับประทานอาหารเหมือนกับอาหารอินเดียเวลาเราเห็นเขาเสิร์ฟมาในจานสวยๆอะพินว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกแบบอาหารน่าทานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม พินก็เลยลองไปเดินดูค่ะ แล้วนี้ก็ได้ของถูกใจมาหลายชิ้นมากๆเลยนะทุกคน ส่วนใหญ่ยังใช้มือทานไหมคะ พินจะบอกว่าอาหารอินเดียส่วนมากนะ ถ้าเป็นแกงนะ ถ้าแบบเป็นที่บ้านเราอ่ะ พินก็จะเห็นแบบเขาก็จะมีเป็นช้อนชิ้นช้อนเล็กๆนะคะ ไว้ทานคู่กับอาหารไว้ตักแกงตักอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเป็นโรตีต่างๆอ่ะ ส่วนมากก็คือยังต้องใช้มือในการฉีกโรตีแล้วก็ทานนะคะ ทุกคน โรตีมันต้องใช้มือค่ะ มันถึงจะแบบอร่อย อ่า มัน มันไม่สามารถใช้อย่างอื่นได้อ่ะ แต่เขาก็จะมีช้อนคันเล็กๆมาด้วยเวลาทานข้าว เวลาใครดูวิดีโอคลิปนะคะ ก็จะเห็นอเล็กใช้ช้อนใช่ไหมช้อนเล็กๆอะค่ะ แต่เขาจะไม่ได้แบบมีช้อนส้อมแบบเรา อ่า ช้อนส้อมก็จะใช้ทานกับอาหารแบบสากลหน่อยเหมือนบ้านเราอาหารไทยอาหารฝรั่งอะไรเงี้ย ก็จะใช้มีดใช้ส้อมนะคะ ทุกคน จานชามสวยจัง ใครเลี้ยงลูกสาวคุณพินคะ มีคนถามบอกว่า อ่า คนเลี้ยงลูกสาวพินนะคะ ก็มีทุกคนในบ้านเลยผัดกันเลี้ยงค่ะ สมมุติว่าถ้าพินทำอาหารก็มีอเล็กเลี้ยง แล้วก็มีคุณย่าคุณปู่ บางทีเขาก็จะอยู่เล่นกับคุณอานะคะ น้องชายสามีนะคะ เราก็อยู่บ้านเดียวกันเนาะ เราก็เล่นด้วยกันอะไรเงี้ย ก็เขาอยู่ได้กับทุกคนในบ้านค่ะ น้องเอชชูก็แบบช่วงเล็กๆนะ เวลาไปไหนอะเขาจะไม่ค่อยตามพิน อ่า แต่เดี๋ยวนี้พอเขาเริ่มโตแล้วอะพินก็รู้สึกว่าเขาเขาตามเราเยอะมากแบบร้องตามตลอดอะไรเงี้ยเนาะ เอชู is always crying out to go with us นะ everywhere
Yes, she's really excited to go.
เออ ใช่แล้วเขาก็ตื่นเต้น อย่างตอนเนี้ยพินก็เริ่มพาน้องออกไปนอกบ้านบ้างแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ เอ่อ พอเราออกไปเกินสองชั่วโมงอย่างเงี้ย เขาก็จะเริ่มงอแงแล้วเดี๋ยวนี้ อย่างที่ลงให้ดูค่ะ You can tell fan club also today what's going on. <laughs>
Yeah, we went out in the afternoon, had Indian food in very old iconic place, serving Indian food.
It was very nice, yeah. Going to visiting Old Delhi, then we went to see Red Fort, like thinking of those time, ancient India.
<laughs>
So it was good outing today.
อืมเขาก็บอกว่าดีค่ะวันนี้เราก็ออกไปดูโบราณสถานเออได้ไปใช้เวลาข้างนอกหลังจากที่แบบไม่ได้ออกไปนานมากนะคะแล้วก็ได้ไปเห็นโบราณสถานเก่าๆของอินเดียซึ่งตัวเขาเองอ่ะก็เคยไปตอนเด็กๆอย่างโรงเรียนสคูลพาไปทัศนศึกษาอย่างเงี้ยพอโตมาแบบยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
Yeah. Different. Yeah.
about twenty more years you never see that place again
Yes.
อ่าก็เหมือนกลับไปดูสถานที่นั้นก็เหมือนเป็นครั้งแรกอะที่โตขึ้นมาก็ได้กลับไปอีกอะไรเงี้ยค่ะก็ดีค่ะขอบคุณคุณเพียวเพียวค่ะพี่เพียวเพียวสวัสดีพี่เพียวเพียวสวัสดีคุณแฟนคลับทุกคน
สวัสดีครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนพินฝากกดแชร์ด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ช่องของพินนะคะก็ดีใจมากๆเลยแฟนคลับนะคะพินเห็นแล้วส่งคอมเมนต์ส่ง inbox มาหาพวกเราสองคนนะพินก็พยายามอ่านทุกๆทุกๆคอมเมนต์ทุกๆ inbox เลยนะคะจะพยายามอ่านทุกคนให้ครบนะแต่ก็จะบอกว่าคอมเมนต์ล้นหลามมากๆเลยจนแบบว่าพินน่ะพินน่ะตอบจนคล้ายๆว่าโทรศัพท์ error นะคะทุกคนต้องพูดอย่างนี้คล้ายๆว่าพอกดกดไลค์เยอะๆใช่ไหมคะคอมเมนต์น่ะมันก็จะกดไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบเราก็ตอบทุกคนได้ไม่ครบแต่ก็คือขอบคุณมากๆแล้วเราก็อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะทุกคนดีใจมากเลยอ่ะแฟนคลับแบบดูพวกเราเยอะมากแบบเราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดเนี้ย You can say thank you we don't don't know how fan club see us so many as so much with than what we expected <laughs>
Mm. Yes, thank you to really, really appreciate. Thank you so much.
ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณมากคุณสมคิดคุณส้มนะคะมนทิพย์คุณสมหวงเหรอคะแซ่นอนแน่นอนโอเคนะคะมีหลายคนเลยคุณสุรีนิจิตนะคะเยอะเลยอ่ะคุณนวรัตน์สวัสดีค่ะ
Yes. We สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจนะคุณนิ่มศรีดามนอเล็กก็พูดได้แล้วเนาะคุณนิ่มศรีดามน you can say
คุณนิ่มสีดำมนครับ
คุณนิ่มปลื้มใจนะคุณอเล็กซ์เรียกชื่อสองครั้งแล้วเสียงออกเสียงชัดด้วยนะคะทุกคนสวัสดีคุณเอนะคะคุณเอ
สวัสดีครับ
คุณพี่มนพันธ์นะคะคุณทัศนีชัยสอนอ่านทุกคนเลยคุณวันเลขาพรหมสาขานะคะ top fan ของพินนะคะคือมีหลายๆคนเลยอะที่แบบติดตามเรามาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงทุกวันนี้ก็ยังแบบเหนียวแน่นกับช่องซุปเปอร์ไวท์สไปโรตีนะดีใจมากขอบคุณค่ะ นอกจากนี้นะคะวันนี้ที่พินพินไปซื้อของที่
Thank you.
Red Fort มาแล้วอะพินจะบอกว่าพินก็ได้ผ้ามาสองผืนด้วยนะแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ผ้าพลาสมินาแท้ของแคชเมียร์นะคะแต่ว่าที่อินเดียสามารถซื้อผ้าคลุมไหล่ประมาณเนี้ย ได้ในราคาไม่แพงเลยแล้วพินอยากเอาไปขายที่ประเทศไทยมากทุกคน ก็อยากจะแบบให้ดูก่อน แล้วถ้าเกิดพินหาช่องทางที่จะส่งไปขายได้ก็รอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวพินจะจะพยายามแบบทำให้ให้สามารถส่งสินค้าสวยๆของอินเดียที่พินใช้จริงเนี่ยไปไปขายให้ทุกคนที่เมืองไทยที่ที่ชื่นชอบผ้าอินเดียหรือเสื้อผ้าอินเดียอะไรเงี้ยพินจะพยายามนะ แต่ขอเวลาหน่อยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็มีให้ชมผ้าสวยๆ เห็นไหมพินได้มาสองผืนวันนี้ สวยมากเลยอ่ะทุกคน
Mm.
<laughs> ผ้าคลุมไหล่เอาไว้แบบคลุมไหล่ได้คลุมไหล่ได้เห็นไหมสวยงาม อ่าให้อเล็กเป็นหุ่นละกันอเล็กอยู่เป็นหุ่น
Yeah, men also can wear on one side shoulder.
อ๋อผู้ชายเหรอผู้ชายใส่อย่างนี้ได้เหรอ
Yes. Yeah, just like this.
ผู้ชายอินเดียก็ใช้กันนะ
Can wear, yes.
สวยงาม <laughs> จับคุณสามีเป็นหุ่นซะเลย
On one side.
สวยมากเลยจ้า มีสีดำด้วยวันนี้เราก็ได้มา พินเอามาอวดเฉยๆนะ ยังไม่ได้ขายนะทุกคน เอามาอวดเฉยๆสีดำ สวยงาม นี่ สวยเนาะ อันนี้เป็น embroidery นะคะ เป็นปักทั้งตัวทั้งผืนเลยนะ ผ้าแบบปักทั้งผืน สวยสวยเอออเล็กเป็นหุ่น อเล็กเป็นหุ่นให้พินแล้วเนี่ย อ้าว matching matching
Matching. <laughs>
matching สีดำ
Yes.
<laughs> สวยงามนะ สวยงาม หนุ่มอินเดีย แฟนคลับบอกว่าสวยมากค่ะ สวยมากค่ะ
Thank you.
พินจะบอกทุกคนค่ะ ผืนนี้ไม่เกินห้าร้อยบาทค่ะ ทุกคนไม่เกินห้าร้อยบาทนะคะ ทุกคนแน่นอน มันจะมีพินจะบอกว่าผ้าผ้าของประเทศอินเดีย มีตั้งแต่ถูกจนถึงแพงมากนะคะ หลักแสนหลักล้านนะคะ ทุกคน แต่ที่เราซื้อมาให้ดูวันนี้ไม่ถึงห้าร้อยบาทค่ะทุกคน มันจะมีแบบมีผ้าเทียม ผ้าเทียมจะราคาไม่แพงนี่ก็จะเป็นแบบเทียมๆนะคะ นี่จะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือถ้าเป็นของแท้จะหลายหมื่นค่ะทุกคน แต่เป็นของแคชเมียร์แท้ๆก็จะสวยงาม แล้วก็ให้ความอบอุ่นนะคะ ชอลสำหรับ Cashmere you can say it's gonna it make from ขนสัตว์เนาะความจริงมันทอจากขนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นน่าจะแพงมากนะคะ ผืนแบบหลายๆหมื่น แล้วก็เป็นแสนก็มีนะคะ แต่อันนี้คือมันจะให้ความอบอุ่นเหมือนกัน
Yeah.
แต่ว่ามันจะเป็นแบบผ้าผ้าเทียมไม่ใช่แบบทอขนสัตว์แท้อะไรเงี้ย มันก็มีความสวยงามเหมือนกัน แต่ว่ามันมันจะไม่ได้ราคาสูงขนาดนั้น คือเราใส่เพื่อแบบแฟชั่นอะไรเงี้ย คลุมไหล่สวยๆ แล้วก็อบอุ่น ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะก็อุ่นพอที่จะแบบไปเดินห้างอยู่ในออฟฟิศอะไรต่างๆอย่างเงี้ย คือใช้ได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็ทนด้วยนะคะ พินนะต้องดูว่าแบบสมมติว่าถ้าพินจะทำแบบเป็นธุรกิจจริงๆอ่ะ พินจะไปซื้อแหล่งได้ที่ไหนที่แบบ ให้คนได้ของสวยงามแล้วก็ไม่แพงเกินไปอะไรเงี้ยเนาะ อย่างเสื้อที่พินใส่อยู่อ่ะทุกคนชุดเนี้ย อยู่ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ แต่เป็นเกรดแบบเกรดกลางๆ เออ ไม่ใช่แบบแบรนด์เนมนะ นี่ไม่ได้แบบแบรนด์ที่ขึ้นห้างนะ แต่ว่า ก็ยังมีความแบบไม่ถึงกับถูก เออราคากลางๆคือ สองพัน กว่าบาทอะไรเงี้ย แต่มันมันสวยตรงที่มันปักทั้งตัว อย่างตัวที่พินใส่อยู่เงี้ยค่ะ อย่างตัวเนี้ยก็เหมือนกัน เนี่ย คือเขาจะปักแบบทั้งตัวเลยอะ ผ้าก็นุ่มด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยตรงชายกระโปรงก็จะเป็นแบบลายปักอย่างเงี้ย อันเนี้ยประมาณ สองพัน กว่า สวยไหมคะ เนี่ยแหละเหมือนตัวที่พินใส่อยู่ก็เหมือนกันราคาเท่ากัน นะคะ แล้วมันจะมากับเอ่อตัวนี้จะเป็นตัวด้านนอกนะ เป็นตัวนอก เป็นกระโปรงยาวๆ เป็นสไตล์ยาวๆ แล้วก็มากับด้านในจะมีกางเกงมาด้วยค่ะ มีกางเกงมาหนึ่งตัวนะ แล้วก็มีปักตรงชายแบบนี้เอ่อ แล้วก็จะมากับผ้าดุปตา ผ้าดุปตาคือผ้าคลุมไหล่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ผืนยาวๆ บางๆ สวยมากนะคะ ที่เราใช้ในการแบบคลุมไหล่ อันนี้พินเอาไม้ชมเฉยๆสิ่งที่พินแบบได้มานะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ก็มาอวดทุกคนเท่านี้พอแล้วกันเนาะ
<laughs>
นี่แหละก็คือสิ่งที่พินได้มาแล้วก็จะมาอวดให้แฟนคลับดูค่ะ ก็มีทั้งเครื่องครัว มีทั้งผ้าคลุมไหล่แล้วก็เสื้อผ้าด้วยนะ ตอนนี้พินไม่ได้ซื้อมาจากเรดฟอร์ดนะคะ พินพินไปซื้อมากับคุณแม่นั่นแหละค่ะ ที่เขาพาไปเดินเนาะ นี่แหละก็เป็นสไตล์เสื้อผ้าอีกหนึ่งสไตล์ที่แบบ ใส่อยู่ในบ้านในชีวิตประจำวัน สไตล์สาวแขกนะคะ ที่เราไม่ต้องใส่สาลี อันนี้ก็จะให้ความทะมัดทะแมงเนาะ สามารถแบบทำกิจกรรมในบ้านได้สะดวกมากขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามเรา แล้วก็เครื่องครัววันนี้ก็ได้ชมไปแล้ว สมมติใครมาไม่ทันก็สามารถชมย้อนหลังได้นะคะ ทุกคนยังไงวันนี้ เดี๋ยวเราสองคนเนาะก็เดี๋ยวลาไปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรแบบที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันอีกนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนได้ชมอะไรก็ตามในอินเดียที่ที่สวยงามน่าสนใจพินจะเอามาให้ชมเรื่อยๆนะ แล้วก็รอติดตามคลิปของพวกเราด้วยนะคะ ทุกคนยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณสมหวังสมหวงอะไรเงี้ยทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะ ไม่อยากลาเลยเพราะว่ามียังมีเจ็ดหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนน่ะ เดี๋ยวมาอีกค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมาอีกอย่าเบื่อเรานะ <laughs> Don't get bored of us please <laughs> We will come back again soon นะคะ
Yes, we were Sanika.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Bye.
ย <laughs>